สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กลับมาพบกับช่อง I am in USA ค่ะ ข่าวในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางพรรคเดโมแครตนะคะ ได้ผ่านบิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแพ็กเกจแผนโครงสร้าง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตามมาด้วยข่าวของวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์นะคะ พร้อมทั้งข่าวดีนะคะ ที่ Walmart ได้ประกาศจ่ายค่าเล่าเรียนและก็หนังสือให้กับผู้ที่สนใจเรียนต่อในระดับปริญญาตรีค่ะ และข่าวที่สามนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทางไปยังประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าสหราชอาณาจักรค่ะ รวมไปถึงทางรัฐนิวยอร์กนะคะ ได้มีการแจกเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ข่าวดีข่าวสุดท้ายที่ทางประเทศไทยจะได้รับวัคซีนเพิ่มอีกค่ะ จากสหรัฐอเมริกาเราสวัสดีค่ะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐสภานะคะ ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่ามีการลงมติในเย็นวันพุธนะคะ ในแพ็กเกจของโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ได้ผ่านการลงคะแนนเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยคะแนนเสียง หกสิบเจ็ด ต่อ สามสิบสอง ค่ะ หลังจากที่มีการพูดคุยกันมานานร่วมเดือนนะคะ ในแพ็กเกจนี้สำหรับเรื่องของงบประมาณนะคะ ก็จะมีการนำเงินส่วนที่เหลือนะคะ จากรอบที่แล้วที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ จะมารวมในงบประมาณในส่วนนี้ด้วยค่ะ แพ็กเกจโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ได้ถูกประกาศไปตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าเป็นข้อตกลงร่วมทั้งสองพรรคนะคะ ที่ทาง ริพับลิกันเนี่ยเขาก็ตกลงร่วมด้วยค่ะ โดยภายหลังต่อมาเนี่ยก็มีการระดมทุนต่างๆ แล้วก็พูดคุยกันในที่สภานะคะ ซึ่งทางฝ่ายของ ริพับลิกันนะคะ เขาก็ได้มีการปฏิเสธนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มเงินภาษีนะคะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงงบประมาณที่สูงเกินไปที่ทางเดโมแครตได้เสนอค่ะ การถกเถียงกันในเรื่องของเงินจัดสรรเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีทีท่าว่าจะผ่านไปได้นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยในวันนี้นะคะ ก็สรุปออกมาแล้วค่ะว่าข้อตกลงล่าสุดของแผนงบประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับรายละเอียดในแผนโครงสร้างนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ข้างในเขาก็จะมีเรื่องของการซ่อมแซมถนนสะพานนะคะ โครงการต่างๆที่สำคัญสำคัญ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของการขนส่งนะคะ อย่างเช่นทางเท้านะคะ หรือว่าทางของนักปั่นจักรยานนะคะ รวมไปถึงรถบรรทุกทางหลวงวัสดุอันตรายทั้งหมดเลยค่ะ การขนส่งเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงของระบบขนส่งมวลชนให้ทันสมัยนะคะทำให้เข้าถึงกับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการมากขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของระบบรถยนต์ไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงการเดินทางทางน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือเฟอร์รี่ เรือข้ามฟาก สนามบิน แล้วก็สิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยค่ะ รวมไปถึงเรื่องที่เขาได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมสภาเมื่อวันจันทร์นะคะ ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะคะ โดยจะให้ประชาชนนะคะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการยกเลิกเงินกู้นักเรียนนะคะจำนวนเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ทางแนนซี่ เพโลซีนะคะก็ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจนะคะในการยกเลิกหนี้เงินกู้นักเรียนได้ค่ะอำนาจส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นของทางรัฐสภามากกว่านะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกนะคะในการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในแผนโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เอาละค่ะ เราไปต่อกันที่เรื่องของ ซี ดี ซี กันบ้างนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาง ซี ดี ซี เนี่ยเขาได้ออกกฎนะคะ ให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาสวมใส่หน้ากากภายในอาคารอีกครั้งหนึ่ง และตั้งแต่ที่มีการประกาศออกไปนะคะ นายเจสันมิลเลอร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการของ โอ เอ็ม บี นะคะ ได้ระบุว่าต้องการให้สอดคล้องกับแนวทางการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ขณะนี้เนี่ยกำลังระบาดทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกา จึงอยากจะขอให้ทางหน่วยงานของรัฐนะคะ มีการกำหนดให้ผู้ที่มาติดต่อราชการหรือว่าส่วนของสำนักงานนะคะ จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าผู้นั้นนะคะจะฉีดวัคซีนมาแล้วหรือไม่ก็ตามนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงในกรุงวอชิงตันด้วยนะคะ นอกเหนือจากข่าวของการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ วันนี้ทางไฟเซอร์ก็ได้มีการเผยถึงประสิทธิภาพของวัคซีนได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป โดยจะลดลงสู่ระดับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ประชาชนเนี่ยได้รับวัคซีนครบ สอง โดสแล้วนะคะ ราวๆ สี่ถึงหก เดือนค่ะ โดยปกตินะคะ ประสิทธิภาพเริ่มต้นของไฟเซอร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในช่วง หนึ่ง สัปดาห์ถึง สอง เดือนเนี่ย หลังจากที่ได้รับวัคซีนครบไปแล้วโดสที่สองนะคะ ประสิทธิภาพของวัคซีนก็จะลดลงทุกๆ สอง เดือนราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงก็คือการฉีดไปแล้วครบ สอง โดสเป็นเวลา สี่ถึงหก เดือนนะคะ นี่ถือว่าปกติค่ะสำหรับข่าวของวัคซีนโดสที่สามนะคะ ที่เป็นตัว booster เนี่ย ทางไฟเซอร์นะคะกำลังเตรียมยื่นข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโดสที่สามนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ควบคุมด้านกฎระเบียบของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เข็มที่สามเนี่ยเราจะมาคอยอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะคะว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยไฟเซอร์เขาก็ยังมีประสิทธิภาพป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าวัคซีน booster นะคะกำลังรอผลข้อมูลอยู่ ทางด้านขององค์การอนามัยโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็กำลังวิจัยนะคะ ว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่อย่างไร ในเรื่องของการกลายพันธุ์แล้วก็สายพันธุ์ต่างๆที่กำลังระบาดค่ะ โดยนายแพทย์หญิงเคทโอไบรอันนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายภูมิคุ้มกันวัคซีนและชีววิทยาขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เขาได้บอกว่าไม่แนะนำให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามค่ะในขณะนี้ เนื่องจากว่ายังไม่มีข้อมูลสนับสนุนประสิทธิภาพในการดำเนินการดังกล่าว โอเคค่ะ ก็จบกันไปในเรื่องของวัคซีนนะคะ มาถึงเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศบ้างนะคะ อัปเดตจากประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาได้เตรียมเปิดพรมแดนนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ สามารถเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ แต่ว่าจะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้วนะคะ โดยการประกาศนี้ก็คือในเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ มาต่อกันที่ข่าวดีเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือทาง Walmart นะคะ เขาได้มีการประกาศนะคะ จ่ายค่าเล่าเรียนและก็หนังสือนะคะ ให้กับผู้ที่สนใจเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ซึ่งในการจ่ายเงินให้ครั้งนี้เนี่ยก็ครอบคลุมกับพนักงานถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนในสหรัฐอเมริกาเราค่ะ โดยการประกาศครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นพร้อมกับแผนการลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในช่วง ห้า ปีข้างหน้านะคะ สำหรับการฝึกอบรมและก็พัฒนาอาชีพสำหรับพนักงานอีกด้วย สำหรับรายละเอียดนะคะ จะต้องสมัครเข้าร่วมกับโครงการ Life Better You นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ โดยที่มีพนักงานเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่นสองพัน คนได้เข้าร่วมโครงการนี้ไปแล้ว แล้วก็มีพนักงานกว่า แปดพัน คนนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับเงื่อนไขอันนี้นะคะ ก็จะมีการเริ่มเปิดสมัครให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ และข่าวสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ที่เราได้มีการเสนอข่าวไปว่าทางนิวยอร์กนะคะ ได้มีการออกมาตรการให้พนักงานนะคะ ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ภายในวันที่ สิบสาม กันยายน โดยวันนี้นะคะ เขามีการอัปเดตนะคะ ออกมาว่าทางนิวยอร์กนะคะ จะมีการจ่ายเงินให้กับทุกคนนะคะ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกที่จุดบริการฉีดวัคซีนต่างๆของ เอ็น วาย ซี ค่ะ โดยจะเริ่มในวันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ประเทศไทยนะคะจะได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากสหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยทางสวแทมมี่ดักเฟิร์ดนะคะ ได้เผยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะวางแผนส่งวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วยประเทศไทยเพิ่มอีก สองจุดห้า ล้านโดสนะคะ โดยล็อตแรกเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านโดสค่ะ สำหรับวัคซีนดังกล่าวนะคะ ก็จะมีการกำหนดจัดส่งถึงประเทศไทยนะคะ โดยถึงที่กรุงเทพนะคะ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ หลังจากที่มีการล่าช้าไปมากกว่า หนึ่ง เดือนนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปกับข่าวอัปเดตในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามข่าวสารข้อมูลอัปเดตจากทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องได้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ